สนับสนุนโดย All New Suzuki Fronx
All New Suzuki Fronx.
จองและรับรถ All New Suzuki Fronx วันนี้รับสิทธิ์ซื้อแพ็กเกจบำรุงรักษารถยนต์ เจ็ด ปี ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับข้อเสนอผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ หกพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาท รับโปรสุดคุ้มได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki สนับสนุนโดย Dip ซี บี ดี โปรโมชั่นต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขเมื่อสั่งซื้อชุดเริ่มต้น oil หนึ่งขวด gummy สามซอง ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือแคปซูลหนึ่งกระปุก บวก gummy สามซอง เลือกสูตรได้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท รับฟรี Dip Toiletry Bag มีจำนวนจำกัด มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีหนึ่งใบ ก็เป็นบรรยากาศนอกสถานที่บ้างนะครับ มาที่หมูสีปากช่องเขาใหญ่ หลายๆท่านก็คงจะเคยมานะครับ แต่พื้นที่ที่ผมอยู่นี่ก็เป็น บ้านของรุ่นน้องนะครับ แต่ว่าทุกคนก็มา พักผ่อนได้ที่นี่นะครับ เข้าไปที่เพจซินเทียพูลวิลล่า ซินเทียพูลวิลล่านะครับ C Y N T H I A สอบถามรายละเอียดได้นะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะ ช่วงนี้มันก็ประมาณสัก ปลายปลายหนาวแล้วใช่ไหม สิบเก้าองศาตอนเช้าที่เขาใหญ่มันก็เย็นๆประมาณนี้ <laughs> ก็ทำดูให้มันหนาวสักนิดหนึ่งนะ จริงๆก็โอเค <laughs> ครับอ่ะวันนี้แน่นอนสองประเด็น หลักๆมาร์คเกฮี ก็เรียบร้อยโรงเรียนเรือใบ แล้วก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันนี้เจ็ดคู่โอ้โหมันทุกช่วงเวลาเลยนะทั้งแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เริ่มหัวค่ำก่อนเลยผมก็ได้ดูที่นี่แน่นอนครับเพราะว่าก็มีแอปพลิเคชันของ เอ ไอ เอส Monomax อยู่แล้วอ่า ช่วงช่วงสี่ทุ่มก็จะเป็น ลิเวอร์พูลใช่ไหมเบอร์ลี่แล้วก็สุดท้ายปิดท้ายด้วยนอตติงแฮมฟอเรสต์กับอาร์เซนอล เรามาว่ากันเรื่องของมาร์คเกฮีก่อนครับข่าวใหญ่ที่อังกฤษเมื่อวานนี้ก็หลังจากที่จดจดจ้องจ้องกันอยู่มีหลายทีมแล้วก็เรื่องของมาร์คเกฮีกับสัญญาที่กำลังจะหมดลงใน ห้าหก เดือนข้างหน้าก็จะย้ายฟรีตามหลักการเนี่ยถ้าเซ็นกับนอกลีกล่วงหน้าได้ ไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกาหรือว่าลาลีกาสเปนแต่เซ็นในลีกไม่ได้นะครับเซ็นในลีกต้องรอซัมเมอร์ ในพรีเมียร์ลีกเพราะนั้น ทีมในพรีเมียร์ลีกถ้าต้องการจะได้ตัวมาร์คเกฮี ต้องซื้อเลยเดือนนี้และมันก็เป็นข่าวที่พัวพันกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลสุดท้ายเป๊ป กวาร์ดิโอล่าซึ่งมีปัญหาเรื่องของเกมรับนะ ก็ ต้องไปคว้าตัวมาร์เกฮี ค่าตัวเนี่ยถูก ยี่สิบ ล้านปอนด์มันก็ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่ามันมันเหลืออีก ห้าหก เดือน แต่ที่สำคัญเนี่ยมันจะมีรายละเอียดของโบนัส แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ตามน้ำเมื่อแมนซิตี้ขายเกฮี คริสตัลพาเลซจะได้ส่วนแบ่งอ่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นภาพชัดแล้วค่าจ้าง เขาบอกหลักระดับ สองแสน ปอนด์ขึ้นนะโอ้โห รับทรัพย์อื้อซ่านะครับมาร์เกฮีที่สำคัญ เอ่อ รายงานข่าวจากสื่อหลักทุกฉบับเนี่ยตอนนี้ยังยังก็รอเปิดตัวเท่านั้นเองก็เขาใช้คำว่า closing closing in นะ การซื้อขายมาร์เกฮี ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนก็เข้าใจว่าเป๊ปนั้นเสริมแหลกเสริมหนักเสริมเซเมนโยแล้วมา จบที่เซนเตอร์เพราะตอนนี้กวาดิโอน่าจะพักทั้งฤดูกาลผ่าตัด รูเบนดิอาสก็หายไปน่าจะหลักเกือบเดือนน่ะสาม สามสี่อาทิตย์โดยประมาณนะ เออจอห์นโซนก็ยังไม่รู้จะยังไงเพราะมาร์เกฮีเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักทีมชาติอังกฤษด้วยแล้วก็เล่นโดดเด่นกับเอ่อทางด้านคริสตัลพาเลส ถามว่าแล้วเขาเล่นหลังสามกับพาเลสเนี่ย มาเล่นแมนซิตี้จะยังไงไม่น่ามีปัญหาอะไรกับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับมาร์เกฮีผมว่าเขาเล่นได้ทั้งสองระบบทั้งหลังสี่และหลังสามเล่นทีมชาติหลังสี่ไง เออเพราะฉะนั้นเล่น พาเลสหลังสามมาเล่นเป๊ปก็ หลังสี่แล้วยืนคู่ใคร ก็ตอนนี้โจทย์ก็ถ้าเป็นทางซ้ายก็เป็นเอ่ออาเก้ หรือแม็กซ์อลีนดาวรุ่งวัยยี่สิบปี ก็รอดูว่าจะคู่กับใครซึ่งผมเชื่อว่ามาร์เกฮีไม่น่าจะมีปัญหาในการปรับตัว เพราะแมนซิตี้เป็นบอลบุก <laughs> เป็นบอลบุกเพราะฉะนั้นอาจจะ รับภาระไม่เยอะ เจอลูกโต้กลับอย่างเดียวก็รอดูนะสำหรับมาร์เกฮี เอาละมาที่พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้นะครับไปเช็คโปรแกรมทั้งหมดเจ็ดคู่สามช่วงเวลาเริ่มกันที่แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ แมนยูพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ประเดิมนัดแรกของคาริกทุ่มครึ่งนะครับส่วนในช่วงสี่ทุ่มเนี่ยมีหลายคู่ก็มีเบรนท์ฟอร์ดกับฟูลแลมมีสเปอร์เวสต์แฮม แล้วก็แน่นอนลิเวอร์พูลกับเบอร์ลี่ ปิดท้ายด้วยคู่ ดึกนะครับ ก็นอตติงแฮมฟอเรสต์กับอาร์เซนอลโอแมนซิตี้เปิดหัวอาร์เซนอลปิดหัว ก็ช่องว่าง หกคะแนนเพราะฉะนั้นแมนซิตี้ถ้าชนะก็จะเหลือสาม นะสี่สิบเก้ากับสี่สิบสามใช่ไหม เหลือจะเป็นสี่สิบเก้าต่อสี่สิบหกถ้าชนะแมนยูนะบุกไปชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เอ่ออาร์เซนอลทรง อาร์เซนอลลงเตะทีหลังก็จะกดดันแน่นอนอยู่แล้วถ้าแมนซิตี้ชนะเพราะมันเหลือสามแต้มไงมันพลาดไม่ได้ อ่ะเรามาว่ากันที่เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนนะครับก็เป็นภาพมีภาพคลิปซ้อมจากสโมสรด้วยอะไรด้วยไมเคิลคาริก ก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง ก็เจอศึกใหญ่เลย เจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ คาริกเองก็ให้สัมภาษณ์ในหลายประเด็นนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความกดดันนี่อาจจะเกิดขึ้นจากตำนานและสื่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเฉยๆ รับมือได้ แต่ผมว่าปัญหาที่น่าสนใจก็คือตอนนี้นักเตะกลับมาพร้อมกันอย่างพวกแอฟคอนอย่างเอมบูโมหรือว่าอามัดดิยาโลเนี่ยกลับมาตอนนี้ตัวรุกจะจัดยังไง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่า คาริก จะเลือกระบบไหนซึ่ง เชื่อกันว่าไม่น่าจะไปเล่นหลังสามเหมือนรูเบน อาโมริมนะเพราะเขาเองก็เล่น back four อยู่แล้วเพราะฉะนั้น สี่ สอง สาม หนึ่ง นี่จะเป็นระบบของ คาริกเอาตัวก่อน ทุกผังเนี่ยที่ เลือกมาเนี่ยคือบรรดาตัวผู้เล่นของทีมนะ เอาคนที่เจ็บลงไปด้วยฮะมันเป็นตำแหน่งเอาตามตำแหน่งแล้วกันตอนนี้แบ็คสองข้างเนี่ยก็น่าจะเป็นลุคชอ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย จะเป็นดาโลต่อไหมก็เป็นไปได้ครับณตอนนี้นะครับ คู่เซนเตอร์ก็ต้องดูว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์จะคู่กับมาร์ติเนสเลยไหม ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นไปได้นะ คือเอาความเก๋าเพราะโยโร่อะไรเนี่ยไม่ไหวแน่เอเดนเฮเวนถ้าเจอแมนซิตี้เนี่ยเพราะเจอทีมเล็กยังไม่ไหวเลยใช่ไหมสองคนนี้เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นต้องเป็นคู่เก๋าเพราะแม็กไกวร์นี่ก็เพิ่งจะ พร้อมที่จะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งอะนัดที่แล้วก็เล่นตัวสำรองใช่ไหมประตูก็แน่นอนครับเซเน่ลัมเมนตอนนี้มิดฟิลด์คู่กลางโจทย์มันอยู่ที่ อูกาเต้หรือเมนูเพราะว่ากาเซมิโร่ลงแน่นอนก็ยืนคู่กัน ก็จะเป็น ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นคอบบี้เมนูนะ เออคอบบี้เมนูคู่กับกาเซมิโร่อ่าคาริกยังไงต้องใส่เมนูสร้างความประทับใจกับแฟนๆแล้วนัดที่แล้วก็เล่นได้ค่อนข้างดีด้วยคอบบี้เมนู ส่วนตัวรุกสามคน มีจะมีตัวเลือกก็คือคุณย่า บูโน่แฟร์นันด์ซึ่งยืนเบอร์สิบแน่แล้วก็เอมโบโมรวมทั้งอามัดดิยาโลแล้วก็เมสันเมาส์ผมว่าเนี่ยชุดนี้เนี่ย มันจะไปออกที่ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นคุณย่าบูโน่แฟร์นันด์ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเอมโบโม ก็จะเป็นแบบนี้อามัดดิยาโลก็อาจจะเป็นตัวสำรองตัวตัว super sub เก็บไว้ข้างสนามเมสันเมาส์เช่นเดียวกันแล้วก็หน้าเป้าต้องไงก็ต้องเชสโก้อยู่แล้ว เล่นในยุคอโมริมสิบเจ็ดนัดยิงไปสองลูก เล่นยุคดาเรนเฟเชอร์ สองนัดยิงไปสามลูก <laughs> อ่ะก็มันมันมันต่อเนื่องอ่ะเป็นหน้าเป้าปักเอาไว้ คราวนี้สถิติที่น่าสนใจสำหรับการเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจนถึงรูเบน อโมริมเนี่ยเกมแรกที่เจอแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ มีผู้จัดการทีม คนใหม่เนี่ยหรือรักษาการก็แล้วแต่เนี่ย ชนะแค่สองคนเอาเป็นเซอร์เล็กฟูสันแน่นอนเขาคุมทีมแมนยู เจอแมนซิตี้ครั้งแรกชนะแต่ตอนนั้นแมนซิตี้ไม่ใช่คู่แข่งแมนยูไงเออแต่โอเคแหละนั่นก็นั่นคือชัยชนะของท่านเซอร์ แล้วก็ลูเบน อาโมริมถ้าจำกันได้ชนะ สองหนึ่ง นั่นคือแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ผู้ชมลูเบน อาโมริมเนี่ยเจอลิเวอร์พูลเขายังไม่แพ้เลยนะ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งในแดงเดือดแล้วก็เจอแมนซิตี้ไหม จัดไป ปีที่แล้วน่าจะได้สี่คะแนนถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าชนะด้วยชนะเกมแรกเนี่ยชนะแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ ตอนนี้คาริกจะทำได้หรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันนะครับนั่นคือส่วนของแมนยูนะครับ ในส่วนของ เอ่อใช้คำว่าในส่วนของฟุ่มเฟือยเหลือเกิน เรือใบสีฟ้าของเป๊ปกวาร์ดิโอล่า ตอนนี้สภาพทีมก็คงจะเป็นเรื่องของเกมรับเพราะว่ามาร์คเกฮีคงไม่ทันดูแล้ว น่าจะยังไม่ทัน ก็คงจะต้องเป็นเนธานอาเก้กับแม็กซ์อลีนต้องยืนคู่กันสองคนนี้ส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยน่าจะขยับ มีเสียงทักทาย นิโก้โอไลลี่ แบ็กขวาก็ชัดเจนมาตุสนูเนส ส่วน มิดฟิลด์ตัวรับ น่าจะเป็นโรดี้นะผมว่าน่าจะเป็นโรดี้ลงก่อนนิโก้กอนซาเลส เอาความเก๋าของโรดี้นะครับตอนนี้พร้อมแล้วพร้อมเล่นอยู่แล้วแล้วก็สี่ มิดฟิลด์ตัวรุกที่สนับสนุนฮาลันเนี่ย ผมว่าเซเมนโยเนี่ย ไม่น่าจะได้เล่นตัวจริงนะ น่าจะ เป็นตัวสำรอง หรือยังไง <laughs> ดูยากเหมือนกันนะ มันจะมีโดกูคือเป๊ปตัวนี้ทำได้สองแบบถ้าโดกูกับเซเมนโยแย่งตำแหน่งกันปีกซ้ายคนหนึ่งคนใดต้องนั่งหรือให้เล่นด้วยกันเลยก็เขาเพิ่งทำมานะในฟุตบอลคาราบาวคัพใช่ไหมแล้วก็ ฟิลโฟเดนแชกี้แบร์นาโดซินวา ผมเชื่อว่า ไม่ใช้ปีกสองข้าง เซเมนโยกับโดกูต้องแย่งกันลงคนใดคนหนึ่ง เพราะเซเมนโยเนี่ยเขาลงติดต่อกันมาสองนัดไงอาจจะเป็นเปิดด้วยโดกูก่อน มิติของโดกูเพื่อดูว่าแมนยูเขาเล่นคาริกจะเล่นไงอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น แบร์นาโดซินวาต้องลง ฟิลโฟเดนแล้วก็แชกี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นสูตรนี้ก่อนนะแล้วเก็บ อาจจะเก็บเซเมนโยไว้ ไลเดอร์ไว้ ใช่ไหมข้างสนาม อืม น่าจะเป็นสูตรนี้อันนี้ วิธีการเล่น อืม แมนยูจะ press เลยไหมก็มีความเป็นไปได้นะ ก็มีความเป็นได้ไปได้เพราะคาริกก็ต้องสร้างความประทับใจให้กับแฟน ผีแดงในโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ว่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งอาจจะถ้ามันไม่จนก็ต้องกลับมา drop แค่แดนสองพอ ให้เล่นแค่ครึ่งสนามครึ่งสนามฝั่งแมนยู อ่ะ ก็จะเป็น สี่ ห้า หนึ่ง สูตรนั้นเป๊ปก็ต้องก็ต้องขึ้นบอลมามาลุย control เกม เพราะนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่ว่าจะเจาะได้ดีขนาดไหนผมว่าแมนยูเนี่ย คาริกปลุกได้ปลุกให้เล่นได้ เรียกว่าให้เนียบ ลดความผิดพลาด ผมเชื่อว่าตรงนี้น่าจะทำให้แมนซิตี้เล่นยากหน่อยแต่ทีนี้ option ของแมนซิตี้มันเยอะไงข้างสนามคือถ้าชุดแรกเนี่ยมันทำอะไรแมนยูไม่ได้นะ และแมนยูอาจจะสวนกลับ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะอ่าผมว่าก็ยังมันเป็นเกมแรกของคาริกด้วยไง อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็มีตัวเลือกข้างสนาม ซึ่งอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรืออาจจะใช้ เซเมโยแทนโดกู หรือเซเมโยเล่นปีกกับโดกูไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ต้องถอดกองกลางอะไรออก ก็รอดูว่ามันก็จะเป็น step นี้นะครับ ผมเชื่อว่าเกมจะออกมาแบบนี้มันก็ถามว่า ถ้าแมนยูไม่พลาดส่วนบุคคลนะ ผมว่าแมนซิตี้ก็ยิงแมนยูยากเอาจริงกินยากแม้ว่าออปต้าจะฟันธงให้แมนซิตี้ชนะ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แมนยูชนะแค่ยี่สิบห้าเนี่ยแต่มัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่น้อยนะที่เหลือเสมอ ถูกไหมล่ะ ก็ถ้าถ้าคิดว่าเป็นแต้มนะแมนซิตี้มีโอกาสได้แต้มเนี่ยเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อ่า แมนยูมีโอกาสได้แต้มก็เกือบครึ่งหนึ่ง นะ อ่าเพราะมันบวกมุมเสมอไปด้วย ผลเสมอมีโอกาสเป็นไปได้คุณผู้ชมมีโอกาสนะแล้วแมนซิตี้กองหลังก็ไม่ชัวร์แต่เอาเป็นว่าผมว่าเกมนี้ไม่ง่ายสำหรับเรือใบสีฟ้าเพียงแต่ว่าศักยภาพของเรือใบสีฟ้ารวมทั้งอาวุธของพวกเขาเนี่ยมันมันมันมีมากกว่านะครับมันมีมากกว่าก็ก็มีโอกาสถ้าถ้าจะเป็นผู้ชนะ นะอาจจะเบียดเบียดอะไรแบบเนี้ยถ้าจะชนะแมนยูนะเบียดเบียด อืมแต่ก็เชื่อว่า คาริกทำให้แมนยูเล่น แล้วทีมเป๊ปเหนื่อยก็แล้วกันนะถ้าจะเอาชนะนี่ก็ต้องใช้ว่า ลากเลือด เอาจริงนะครับ เสมอมีโอกาสมีโอกาสเป็นไปได้ก็เอาช่วยเอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> เปิด จะปลุกผีก็ต้องใช้เด็กผีใช่ไหมไมเคิลคาริก ก็ธรรมชาติค่อนข้างดีนะครับที่นี่ ฝากไว้ด้วยนะครับซินเทียพูวิลล่าหมูสีปากช่อง ก็ ก็นี่อยู่ฝั่งเขาใหญ่นะครับไม่ได้อยู่ฝั่งปากช่องแต่ว่าอยู่ในเขตอำเภอปากช่อง นะครับเข้าไปที่เพจของเขาได้นะครับคุณผู้ชม วันนี้ลาไปก่อน พรุ่งนี้มาดูเบื้องหลังกันผมก็ปักหลักดูบอลที่นี่ครับไม่ได้ไม่ได้เข้าสตูดิโอเนื่องจากว่าต้องการมาพักผ่อนเพราะหน้าหนาวมันกำลังจะหมดไป หน้าร้อนกำลังจะเข้ามาพร้อมกับ ฝุ่นตลบอบอวน <laughs> เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
All New Suzuki Fronx.